สวัสดีตอนบ่ายนะครับ บ่ายวันเสาร์ ถ้าวันนี้ก็ภาวนาว่าให้แดดจัดๆ <laughs> ก็มีไม่กี่คนนะครับที่ภาวนาในแต่ละวันว่าวันนี้ขอให้แดดจ้าๆแดดจัดๆหน่อยนะครับทำไมมีเหตุผลนะครับ ปลูกหญ้า หญ้าที่ผมนำเรียนตรงนี้ก็คือหญ้าขนนะครับ ทีมงานเดิม นะครับมาปลูกให้พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวานะครับ แปลงนี้ น้ำที่เห็นตรงนี้มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนถัง หลายหมื่นลิตรก็จะอยู่ โน่นเลยนะครับ ที่เห็นรถปิกอัพจอดอยู่ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์สิบแผง วันนี้มี ทำได้แล้ว สองสาม ล็อกนะครับ ภาคบ่าย เปิด ล็อกข้างหน้าก็เตรียมแปลงไว้นะครับ วิธีการปลูกที่ ผมใช้ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ไถเสร็จสรรพเรียบร้อย แบ่งล็อกเพื่อ ง่ายต่อการจัดการ ความกว้างคูณยาวก็ประมาณสิบ เมตรคูณสิบกว่าๆนะครับ ประมาณนี้ตามพื้นที่ อันนั้นปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วครบเจ็ดวันวันนี้ ใช้หลักการเดียวกัน รากเดินแล้วนะครับ รากเดินระบบรากเดินแล้วดูอย่างไรว่ารากเดินแล้วก็ดูที่ใบ มีใบอ่อนแทงออกมาแล้ว ส่วนวันนี้ก็ อย่างนี้นะครับ วิธีการปลูกก็เปิดน้ำใส่ ไถเสร็จสรรพเรียบร้อยเหยียบย่ำอย่างนี้เลยนะครับ เป็นโคลนตม ปลูกหญ้ามืออาชีพนะครับสองปีสามปีที่แล้วก็ปลูกหญ้าอะไรนะฝั่ง แพงโกล่า สองสามปีที่ผ่านมาก็ปลูกแพงโกล่าถัดมาก็ปลูกหญ้านายเสร็จแล้วปีนี้ นะครับหญ้าขนมาแรง ก็ลองปลูกหญ้าขนดู ความสูงของหญ้าขนถ้าปล่อยให้สูงเต็มที่ก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนถึงเมตรนะครับ ที่สำคัญก็คือน้ำหนักของหญ้าขนนี่ดีมากเลยนะครับ พื้นที่ต่อพื้นที่ ตารางเมตรนี่นะครับ เมตรคูณเมตรนี่ตัด หญ้าสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกัน ให้ปุ๋ยให้น้ำเหมือนกันนี่แพงโกล่าจะให้ผลผลิตได้ไม่เท่ากับหญ้าขน ฉะนั้นเลยมาปลูกหญ้าขนนะครับ ลูกค้า สั่งจองไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ไม่มีหญ้าขายให้ ล็อกนี้ ล็อกนี้ราคามาตรฐานที่สวนผมก็ประมาณสามร้อยนะครับ แล้วแต่ สามร้อย สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่กับว่าอายุของหญ้าเป็นเกณฑ์ จากนั้นก็แนะนำปลูกนะครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆ ขั้นตอนก็คือ ไถเสร็จสรรพเรียบร้อย จัดล็อกเสร็จสรรพเรียบร้อย ยกคูนิดนึงนะครับ เพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วางระบบน้ำระบบท่อวางไว้ตาม ตามคูที่เรายกร่องไว้ตรงนี้ ยกคูไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำเป็นจุดๆไว้ แล้วก็เปิดน้ำใส่ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเทวดา ทำไมถึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของเทวดา เพราะว่าก็ ภาวนาว่าให้มี แดดนะครับ เพื่อน้ำโซลาร์เซลล์จะได้ทำงาน น้ำบาดาลจะได้ไหล ถ้าวันไหนที่ครึ้ม อย่างเมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวันนะครับ อัตราการปลูกก็จะช้านิดนึง ตั้งใจว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะให้เสร็จนะครับ แต่พันธุ์หญ้าหายาก ลูกค้าที่ คนปลูกหญ้าขายไม่มีหญ้าที่จะจำหน่ายนะครับ ไปแย่งหญ้ากัน ให้วัวบ้างเอาไปเป็นท่อนพันธุ์บ้างก็จะประมาณนี้ พาไปดูนะครับว่า อันนี้ปลูกเมื่อวานนะครับรอบนี้ปลูกเมื่อวาน แต่เครื่องนี้ปลูกเมื่อวันวันเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ให้ดูนะครับ ดูใกล้ๆเลย ระบบรากเดินแล้วนะครับ แทงยอดแล้ว ก็จะประมาณกลางเดือนเมษายนนี่น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ลูกค้าสั่งจองกันเพียบแล้วนะครับ นี่มาดู อันนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ปลูกไว้ ระบบรากเดินแล้ว ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ส่วนถัดไป ข้ามถนนไปฝั่งโน้นก็มีพื้นที่อีกเกือบไร่นะครับ ก็คงจะปลูกหญ้าขนเหมือนเหมือนกัน ในพื้นที่บ้านโพสี ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แนะนำปลูกนะครับ หญ้าคุณภาพอีกประเภทหนึ่ง สวัสดีครับ อยู่ดี มีแห้งแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ